อยากเที่ยวแบบสนุกไปที่พักโดยที่ไม่โดนโกงต้องดูคลิปนี้ครับ วันนี้กระทรวง DE นะครับจะมาสอนดูนะครับว่าไอ้พวกมิจฉาชีพเพจปลอมนะครับเขาปลอมกันยังไง โดยส่วนใหญ่นะครับพวกนี้ครับก็จะเล่นกับโรงแรมที่เป็น Luxury Hotel เป็นโรงแรมหรูๆสวยๆที่เราฝันกันว่าเราอยากที่จะมาพักครับแล้วจัดโปรโมชั่นที่มันแบบไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ครับคือถูกเวอร์ๆเลยมีส่วนลดแปลกๆครับบวกด้วยการที่มี option แถมกิจกรรมเต็มไปหมดเลย โดยที่พวกนี้มีการทำเพจมาน่าเชื่อถือมากๆครับจนทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเพจจริง ผมยกตัวอย่างนะครับมี Luxury Hotel ที่หนึ่งนะครับของหัวหินครับมีคนกดติดตามครับตั้ง 100,000 คนคือเยอะมากๆ พวกนี้เราจะไม่สามารถมองแค่คนติดตามได้นะครับหรือว่ายอดไลค์ได้นะครับอันนี้ครับเขาเกิดการลงทุนมากเลยครับมีการที่จะเอารูปต่างๆครับมีการคนกดไลค์ทีนึงนะครับ600 กว่าคนบ้างมีคนคอมเมนต์ที 200-300 คนบ้าง ซึ่งพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราตายใจ ผมอยากให้ดูกันเชิงละเอียดมากขึ้น 1 ให้กดเข้าไปดูในส่วนของที่เขียนว่าดูข้อมูล 2 ความโปร่งใสของเพจพอเรากดเข้ามาดูปุ๊บนะครับเราจะเห็นเลยว่าประวัตินะครับเขาเปิดเพจนะครับตั้งแต่ 2022 ครับชื่อนานานานิออนไลน์นี่ครับคือเพจเก่าครับแล้วเขาเกิดการสวมเพจเขาอาจจะเกิดการไปแบบไปแฮ็กมาหรือว่าไปดึงมาก็ได้ ถ้าเราเจอแบบนี้นะครับช่วยกัน report รัวๆไปเลยครับอันนี้ก็มีความไม่เนียนอีกนิดนึงนะครับตรง information ของเพจดันใส่เป็นนักดนตรีวงดนตรีนี่ก็เห็นชัดเจนเลยว่าสงสัยเกิดการไปแฮ็กเข้ามาหรือว่าเกิดการที่เอาของคนอื่นเข้ามาแล้วมายิงอีกทีหนึ่งมาร่วมสร้างภูมิทางไซเบอร์ไปด้วยกันนะครับกดหัวใจนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ร่วมกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ